ฐาน ของวิวัฒนาการของกฎหมายไทยด้วย เพราะเราไม่เคยได้รับเรียนรู้มาในเรื่องนี้ ดังนั้นแม้แต่ประชาธิปไตยเอง ต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองมาตั้งแต่ปี 2475 ถามจริงๆมีอาจารย์ที่ไปวิเคราะห์ว่า
อืม
มันมีปัญหาตั้งแต่ 2475 จนกระทั่งมาถึงปี 2535 อย่างที่ผมว่า
ครับ
และจนกระทั่งปี 40 นะครับ 50 และจนปัจจุบันเนี่ย ผมว่าเราไม่เคยมองวิวัฒนาการทางความเป็นจริงเลย นะครับด้วยเหตุนี้จึงไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมระบบของเราเนี่ยมันจึงไม่ work นะครับเพราะว่าเราวางระบบจาก รูปร่างภายนอกแต่ไม่เคยดูสภาพความเป็นจริงของสังคม
ครับครับ
ครับ
อาจารย์ณรงค์ครับมองอย่างไรว่าปัจจุบันสังคมดูจะขาดความเชื่อถือต่อ คำแนะนำของนักวิชาการในมหาลัยค่อนข้างมาก
ผมคิดว่านะภาพรวมทั้งหมด เราจะต้องเปลี่ยนมหาลัยที่เคยเป็นมหาลัยของชนชั้นนำ มหาลัยของกลุ่มทุนมหาลัยรับใช้ทุนเนี่ยมาเป็นมหาลัยของสังคม
ครับ อืม
ในการเปลี่ยนให้มหาลัยเป็นของสังคมนั้นเนี่ยต้องการเปลี่ยนแปลง4ประการ
ครับ
ในประการแรก อาจารย์มหาลัยเนี่ยนะ จะต้องเป็นอาจารย์ที่มี social lab ห้องทดลองทางสังคม
ครับ
เราจะทดลองทางสังคมในทางวิจัยก็ได้ออกไปสัมผัสสังคมจะเหมือนคุณไพบูลย์ว่าก็ได้ นะเพื่อรับใช้สังคมจริงๆทำได้หมดครับ
ทุกคณะวิชาสามารถทำห้องแลบทางด้านสังคมได้หมดนะฮะ
ไม่ยากครับถ้าจะทำจริงๆนะ
ครับ อืม
อยู่ที่อาจารย์มีจิตใจจะทำหรือเปล่าการสร้างพื้นฐานตรงนี้เนี่ยนะเราต้องพยายามเอาสิ่งต่างๆเนี่ยใส่ไปในวิชาการเหล่านั้น
ครับ
นะแฝงไว้ในวิชาเหล่านั้นให้เห็นพื้นฐานสังคมเราว่าเป็นยังไงปัญหาเป็นยังไงข้อดีข้อเสียของสังคมเราคืออะไรให้คนซึมซับเข้าไปคนจะมาเป็นอาจารย์ต่อไปเนี่ยจะได้ต่อยอดความรู้นี้เป็นตัวเช่นหลัก
ครับ
เป็นห้องทดลองสังคมนะอันที่สองเมื่อมีอาจารย์ เริ่มจะขับเคลื่อนตรงนั้นเนี่ยผู้บริหารมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องส่งเสริมและเปิดพื้นที่ให้
ครับ
ไม่ใช่อาจารย์อยากจะทำแต่ผู้บริหารไม่ยอมให้ทำข้าจะหาเงินนะ
อืม
จะเปิดหลักสูตรพิเศษสอนคนรวยๆอ่ะ
อืม
มันก็อาจารย์ก็หมดกำลังใจที่จะทำอะครับ
อันนี้เป็นเพราะว่าเรื่องของการให้มหาลัยออกนอกระบบหรือเปล่าอาจารย์นะ
ก็ส่วนหนึ่งไง ก็ออกนอกระบบหาตังค์เอง
แล้วตกลงมันออกแล้วมันดีหรือไม่ดีกันแน่อาจารย์
ก็หาตังค์เองไงพอหาตังค์เองก็ต้องรับใช้ทุนนะไม่งั้นมันก็หาตังค์ไม่ได้
ครับ อืม อืม
เห็นไหมเนี่ยท่านผู้บริหารเนี่ยต้องเปลี่ยนพื้นที่นะให้มหาลัยมีพื้นที่ส่งเสริมวิชาการพวกนี้มากขึ้นนะและเปิดพื้นที่ทางสังคมมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
อันที่สาม บุคลากรทุกประเภทต้องเข้าใจนโยบาย ของผู้บริหารและอาจารย์ที่ทำอยู่ไม่ใช่ว่าอาจารย์ให้แล้วผู้บริหารให้แล้วแต่คนคุมพื้นที่บอกว่าฉันจะมีพื้นที่ไว้สอนพิเศษสำหรับหลักสูตรธุรกิจอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ไม่มีพื้นที่แล้วจะเอา
ครับ
กรรมกรมาอบรมเกียรติกรมาอบรมไม่มีแล้วห้องไม่มีแล้ว
อืมใช่
บุคลากรพวกนี้นะจำเป็นต้องเปลี่ยนมากเลยนะและมีอิทธิพลมากนะเพราะอาจารย์ไม่มีเวลาห้องไหนจะเปิดห้องไหนไม่เปิดอาจารย์ไอ้คนพวกนี้คุมครับ คุมไม่พอนะคิดแพงๆด้วยนะ
ครับ
ต้องไปตรงนั้นและอันสุดท้ายนะครับ
เกี่ยวพันกัน
สังคมต้องกดดันครับ
ครับ
ต้องทำให้สังคมรู้ว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยเกิดจากภาษีของเรานะ ต้องทำตามความต้องการของเรานะต้องกดดันเข้าไปเหมือนที่เพิ่มศักดิ์ว่านะ เปลี่ยนแปลง4ตัวนี้นะ เราก็จะเปลี่ยนมหาลัยของชนชั้นนำ
ครับ
มหาลัยของทุนมาเป็นมหาลัยของสังคมได้ครับ
ครับอาจารย์เพิ่มศักดิ์มองอย่างไรมันมีอันหนึ่งที่เกิดขึ้นในปรากฏการณ์ของสื่ออาจารย์ฮะก็คือว่ามีนักวิชาการดาราอยู่ก็คือว่าถ้ามีเรื่องนี้ต้องคนนี้เท่านั้นและคนนี้ก็พูดอยู่มุมเดียวเนี่ย อาจารย์มองอย่างไรหรืออาจารย์เพิ่มศักดิ์ก่อนเดี๋ยวฟังเป็นกันอื่นครับ
คือผมมองอีกมุมหนึ่งว่าถ้าเราดูกลุ่ม องค์กรเครือข่ายที่ มีชื่อเสียงเป็นปากเป็นเสียงอยู่ในสังคมทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
ลองไปดูข้างหลัง มีอาจารย์มหาลัยเป็นแบ็คหรือว่าเป็นองค์ประกอบอยู่แทบทั้งนั้น ทั้งนั้นผม จึง มีความเห็นต่างว่าอาจารย์มหาลัยเนี่ย โดยทั่วไปแล้วก็ยังเป็นที่ยอมรับอยู่
ครับ
เพียงแต่ว่าการแสดงออกเนี่ยมันแสดงออกยากในเชิงสถาบันเนี่ยมันแสดงออกยากมันก็ไปแสดงออก ตรงส่วนอื่นความจริงเนี่ยอยู่ในมหาลัยคุยกันแล้วแสดงออกเนี่ยยังง่ายกว่าไม่ต้องเดินทางไปไกลคนต้องเดินทางไปไกลเพื่อที่จะไปประชุมไป
ครับ
ร่างแถลงการไปนำเสนอต่างๆฉะนั้นผมคิดว่า ถ้าจะทำให้ อาจารย์ที่ เป็นปากเป็นเสียงมีความเคลื่อนไหวทางสังคมแล้วก็มีการรับรู้ทางสังคมเนี่ยให้กลับมาช่วยมหาวิทยาลัยมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็คลิกนิดเดียวคลิกระบบบริหารในมหาวิทยาลัย เกื้อหนุนให้เขา
ครับ
ได้เข้ามา ร่วมมือกันมหาวิทยาลัยเนี่ยมีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ติดต่อต่างประเทศทั่วโลกแต่ว่าครูบาคนอาจารย์นักวิชาการที่
ครับ
มี ความสัมพันธ์กับสังคมดีๆเนี่ย
ครับ
20-30 คนเนี่ย มันยังไม่มีกลไกที่จะทำให้พวกนี้ได้มาคุยกันแล้วก็ขยายวงใหญ่ขึ้นฉะนั้นผมยังเชื่อมั่นว่ายังไม่มีวิกฤตศรัทธาใน
ครับ ในมหาวิทยาลัยในนักวิชาการครับ
ระดับมหาวิทยาลัยเพียงแต่ว่า ยังไม่มีการจัดการที่จะทำให้การนำเสนอพลังของครูบาอาจารย์และนักวิชาการในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันเป็นพลังที่ออกไปจากสถาบันมันกลายเป็นพลังที่ออกไปในรูปกลุ่มองค์กรเครือข่าย
ครับ
NGO อื่นๆไป
ครับครับคุณหมอวิจารณ์มองอย่างไรฮะตกลงเรื่องของการที่ให้มหาวิทยาลัยออกนอกระบบเนี่ยมันเป็นการเอื้อให้มหาลัยเป็นมหาลัยของสังคมได้แท้จริงแค่ไหนหรืออาจารย์มองประเด็นนี้อย่างไร
คือที่ว่าออกนอกระบบเนี่ยหมายความว่าออกนอกระบบราชการ
ใช่ครับใช่
นะครับไม่ต้องใช้ไอ้กฎระเบียบหลายๆอย่างที่รัดรึงแล้วก็ อย่างที่มหิดลเนี่ย ก็ไม่ได้แพงขึ้นเนาะ ไม่ได้แพงขึ้นไม่ได้ขึ้นในนี่กรรมการสภานั่งอยู่ใน3 คนเนี่ยนะ
ครับ ทั้งนั้นครับ
เราก็ไม่ได้ขึ้นราคาไอ้ค่าหน่วยกิตอะไรเลยนะ
ครับ
เพราะว่ายังไงรัฐ ก็ยังให้งบประมาณอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็งบประมาณจะได้เท่าไหร่นี่ก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลนะฮะแต่ว่าการที่ออกนอกระบบราชการเนี่ยทำให้เงิน100 บาทเนี่ยมันอาจจะก่อผล120 บาท130 บาท150 บาทเพราะว่ามันไม่ต้องใช้กฎระเบียบราชการมันไม่ต้องใช้ให้เสร็จภายในเท่านั้นเท่านี้อะไรทั้งหลายสารพัดเนี่ยนะเราสามารถที่จะทำให้ค่าของเงินเนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้
ครับ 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 อืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็จะต้อง อาศัยไอ้ความคล่องตัวในการบริหารจัดการเนี่ยแล้วก็มีกรรมการสภาที่แข็งๆเนี่ยมาช่วยกันตั้งคำถามมาช่วยกันคิดว่าทำยังไงที่จะให้
ครับ
มหาลัยนี้เนี่ยมีลักษณะจำเพาะเพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองลักษณะนี้ อย่างเงี้ยนะครับก็มาช่วยกันทำให้ ดีขึ้นขณะนี้เนี่ยเราก็คงไม่สามารถบอกได้ว่าการออกนอกราชการเนี่ยมันดีกว่าในราชการในขณะนี้แต่เราเชื่อว่าเราต้องให้มันดีกว่า
ครับ ครับ อืม
นะเพราะว่าเราไม่ต้องกังวลเรื่องกฎระเบียบ
อืม
นะคือกฎระเบียบราชการเนี่ยคือว่าทุกอย่างต้องเหมือนกันหมด
ครับ
นะครับเป็นไปเพื่อที่จะให้ งานประจำเนี่ยมันดี ใช่ไหมฮะทุกอย่างเนี่ยเป็นเหมือนงานประจำคือมีรูปแบบตายตัวแต่ว่ามหาลัยนี่ไม่ใช่เนี่ยมหาลัยเป็นไม่ใช่องค์กรแบบบิวโรคราซี
ครับ ครับ
นะแต่มหาลัยเนี่ยเป็นองค์กรเพื่อการสร้างสรรค์เพื่อการทำอะไรใหม่ๆนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในราชการทำไม่ได้เราทำได้
อืมครับ
แล้วเราทำได้เนี่ยบางครั้งก็เสี่ยงแต่ว่ากรรมการจะมาคอยช่วยดูว่าเฮ้ยระวังนะถ้าเสี่ยงอย่างนี้ต้องระวังยังไงใช่ไหมแต่ถ้าอยู่ในราชการทำไม่ได้
อืม ครับ ครับ ครับ
ถ้าอยู่อย่างนี้เราทำได้แต่ทั้งหมดเนี่ยเพื่อประโยชน์สาธารณะใหญ่ๆซึ่งเราจะต้องคุมให้เกิดอย่างนี้ให้ได้
ครับ
ไม่ใช่ไปทำเพื่อประโยชน์ของ พวกอาจารย์เองเพื่อให้ได้เงินมากขึ้นอะไรอย่างนี้เป้าหมายจะต้องเป็นเรื่องใหญ่
สถานการณ์ที่สังคมแตกเป็นขั้วเป็นฝ่ายเป็นสีเนี่ยนะครับตอนนี้มหาลัย บางแห่งบางสถาบันก็ถูกมองเป็นสีเป็นขั้วไปด้วยเหมือนกัน จะทำอย่างไรนะฮะจะทำอย่างไรอันนี้อันที่หนึ่งและอันที่สองคือว่าหลายๆครั้งเนี่ยเวลาเราพูดถึงสภามหาวิทยาลัยเนี่ย ก็จะมีการเอานักการเมืองเข้าไปเป็นกรรมการบ้างเป็นนายกบ้างเป็นอะไรบ้างเนี่ยนะฮะมันก็กลายทำให้สถาบันนั้นกลายเป็นเหมือนว่าเป็นองค์กรทางการเมืององค์กรหนึ่งของพรรคการเมือง
เดี๋ยวนี้มีไม่ได้แล้วเนี่ย
ใดพรรคการเมืองไปด้วยอย่างเงี้ยฮะ
เดี๋ยวนี้เขาห้ามแล้ว
อาจารย์ไพบูลย์คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ตอนนี้สังคมกำลังมองสถาบันบางแห่งเป็นของคนกลุ่มนั้นสีนั้นพรรคนั้นฝ่ายนั้นอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
จะแก้ภาพนี้อย่างไรหรือจะต้องปรับเปลี่ยนอย่างไรรวมทั้งเรื่องขององค์กรของสภามหาลัยด้วย
ก่อนอื่น เดี๋ยวนี้มีกฎหมาย ไม่ให้นักการเมืองเข้ามา
อ๋อครับ
เป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยนะฉะนั้นก็ตัดขาดไปแล้ว
ครับ ครับ
ที่
แต่ถ้าเป็นอดีตอย่างนี้ก็ได้ไหมอาจารย์ ปัจจุบันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าคนที่ดำรงตำแหน่งนักการเมืองอาจจะไม่ได้ถ้าเป็นอดีตนักการเมืองของพรรคนั้นพรรคนี้เข้ามานี่ได้ไหม
เป็นอดีตอาจจะได้แต่ว่าถ้าเราดูอย่างที่มหิดลหรืออีกสอง
อ๋อ